นมจีบน้ำยาบูดตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปเชิญรับชมกันได้เลยค่ะ พ่อคะ อะไรลูกแล้วจะจูงพ่อไปไหนเนี่ย ก็วันนี้ค่ะ หนูได้ข่าวว่าร้านขนมจีบอะค่ะ เปิดใหม่หนูอยากกินมากๆเลยแถวนี้แล้วค่ะ ไหนลูกจะพาพ่อไปไหนเนี่ยจะเป็นสถานีตำรวจหรือว่าโรงพยาบาลกันแน่ ไปไหนอะเนี่ย นี่ไงคะคุณพ่อร้านนี้อะค่ะ ร้านนี้นี่นะเอ้ยคุณพ่ออย่าเดินพ้น สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ นี่ใช่ร้านขนมจีบไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ขนมจีบถุงละยี่สิบบาทค่ะ เอาถุงหนึ่งครับ รอสักครู่นะคะเดี๋ยวเปิดจะเปิดเตาแก๊สก่อนนี่ค่ะ ขอบคุณครับ นี่เฮินครับ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอุดหนุนใหม่นะครับ ค่ะ เฮ้ยกินแล้วมันได้อะไรเนี่ย เมื่อกี้พ่อกำลังจะห้ามอยู่แล้ว ว่าขนมจีนน้ำว่าขนมจีน ขนมจีบเนี่ย ไม่รู้เขาใส่น้ำยาบูดไปบ้างหรือเปล่า เอ๊ะทำไมผู้ชายคนนั้นเขา เอ๊ะทำไมผู้ชายคนนั้นเขาพูดว่าขนมจีบร้านทูใส่น้ำยาบูดแล้วคุณมองจ้องมองพ่อทำไม ก็ตีตาเลยไปไปกินเร็ว เดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าบ่นอย่าบ่นว่าปวดท้องแล้วกันนะ พ่อเคยได้ข่าวมาแล้วแหละ ไปนั่งเลยไป มันอร่อยตรงไหนอ่ะ ก็หนูบอกว่ามันอร่อยก็ต้องอร่อยสิคะพ่อ ไม่ต้องแบบว่าตรงไหนตรงไหนหรอกคะกินเถอะพ่อไม่เอาอ่ะ อ่ะโอเคค่ะลูกค้าไปกันหมดแหละ จะไปในบ้านสักหน่อยดีกว่า สี่ชั่วโมงต่อมา ค้าคะแม่ค้าแม่ค้าอยู่ไหมเอ่ย แม่ค้าคะแม่ค้าอ่ะคนเรียกกันอ่าดีจ้าลูกค้า วันนี้ว่าสั่งเกี๊ยวมีเกี๊ยวไหมคะ เกี๊ยวกับขนมจีบอะค่ะ มันก็อย่างเดียวกันนั่นแหละค่ะ เออใช่ค่ะ เอาสองชิ้นค่ะ เอาสองถุงมีค่ะนี่ค่ะขอบคุณค่ะ หนูหนูหนูสองคนอะนี่ค่ะป้า เออซุบซิบอะไรกันเหรอคะ เอิมหนูอะออกไปก่อนได้ไหมเออได้ค่ะได้ค่ะ เนี่ยหนูขนมจีบร้านเนี้ย ขนมจีบเกี๊ยวร้านนี้อ่ะเขาแบบใส่น้ำยาบูดไปด้วยนะรู้บ้างไหมอ่ะเมื่อวานลูกสะหลานสาวป้ากินไปแล้วเข้าโรงพยาบาลคนนึงแล้วแหละ จริงเหรอคะป้า เดี๋ยวป้าให้ดูรูปนี่นี่หุยจริงอะค่ะป้า ป้ารู้อะป้าแอบถ่ายวิดีโอไว้ด้วยว่าแม่ค้าคนนี้ใส่น้ำยาแอบใส่น้ำยาบูดที่แม่ลูกค้ายังไม่มาเยอะๆอะหุยจริงอะจริงด้วยอะแกหุยไม่ได้การแล้วแหละต้องแจ้งตำรวจต้องแจ้งความแล้วแหละ แล้วตอนนี้เนี่ยป้า เห็นเห็นผู้ชายคนหนึ่งอ่ะเขาพาลูกสาวมาด้วยอ่ะ แล้วลูกสาวตอนนี้เขาซื้อไปแล้วไม่รู้เขากินหรือยังเดี๋ยวลูกสาวเขาจะปวดท้องเข้าโรงพยาบาลหรอก คุยกันเสร็จหรือยังคะยัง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 ได้หนูอิ่มแล้วอะค่ะพ่อโอเคหนูไปเล่นโทรศัพท์ดีกว่า ไปเล่นคอมรอดีกว่า สี่ชั่วโมงต่อมาสี่ชั่วโมงต่อมาโอ้ยทำไมปวดท้องขนาดนี้เนี่ย โอ้ยพ่อค่ะพ่อพ่อ หนูปวดท้อง ปวดท้องขนมจีบหรือเปล่า พ่อบอกแล้วเดี๋ยวพ่อไปสืบพิษอยู่ในขนมจีบจริงด้วยลูกขนมจีบ มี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 เออ มีพิษอยู่ลูก เดี๋ยวพ่อต้องไปแจ้งความแล้วก็พาลูกไปโรงพยาบาลก่อนเลยมาเร็วมาเร็ว จะเป็นอะไรมากไปแล้วกันนะ โอ้โห ลูกค้าเยอะทุกเชียว เพราะว่าพาลูกไปหาหมอก่อนดีกว่า จอดตรงนี้เลยแหละไม่ต้องเกรงใจเขาแล้ว <coughs> รีบลงมาเร็ว ถามคุณหมอก่อน ว่าเกิดอะไรขึ้น ไป สวัสดีครับคุณหมอสวัสดีครับ คุณหมอช่วยลูกผมด้วยนะครับ ลูกผมอ่ะไปกินขนมเกี๊ยวขนมจีบอะไรนั่นน่ะก็แม่ค้าตรงนู่นนะครับ เฮ้ยเขาลือกันว่าแม่ค้าตรงนั้นน่ะเขาใส่น้ำยาบูดไปด้วยนะกูใช่นะสิครับผมบอกลูกสาวผมแล้วลูกสาวผมไม่เชื่อ ก็หนูไม่รู้อะค่ะพ่อ โอเคก็งั้นไปห้องพยาบาลเลยนะครับได้ครับได้ครับได้ครับ อืม นี่ค่ะมีอะไรให้ดิฉันช่วยไหมคะพอดีว่าลูกสาวผมอะครับไปกินขนม เออเป็นขนม จีบขนมเกี๊ยวน้ำยาแถวๆร้านนั่นนะครับ อ๋อแถวๆนั้นร้านเหรอคะร้านนั่นน่ะเขาลือกันว่าเขาใส่น้ำยาบูดไปด้วยค่ะ ลูกคุณไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะตรวจผลตรวจออกมาแล้วนะคะลูกคุณไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะ แค่ปวดท้องนิดๆหน่อยๆนะคะ คุณก็แบบเอายาให้ลูกกินซะหน่อยนะคะครับขอบคุณครับเฮิร์นไม่ต้องจ่ายนะคะเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องแบบ มีใครใส่น้ำยาบูดไปฉันจะไม่ขีดเฮิร์นค่ะขอบคุณมากเลยครับผมขอไปก่อนนะคะผมจะไปแจ้งความกันแล้วค่ะค่ะค่ะ ลูกพ่อจะไปแจ้งความให้ได้นะจ๊ะ ลูกยังอาการยังไม่ค่อยดีขึ้น แม่ค้ายืนฉองมองอยู่นู่น พ่อต้องรีบไปแจ้งความก่อนแล้ว เดี๋ยวพ่อต้องไปบอกแม่ค้าคนนั้นเอ้ยต้องไปบอกพวกคนที่ซื้อ พวกคุณครับ ว่าไงจ๊ะหนู ผมจะไปแจ้งตำรวจนะคะว่าแม่ค้าคนนี้เขาใส่น้ำยาบูดไปด้วย เห็นไหมจ๊ะหนูคนนี้ผู้ชายคนนี้อ่ะเขาเอาลูกมากินด้วย ใช่ครับลูกผมเพิ่งไปเข้าโรงพยาบาลมาเมื่อกี้เองอะครับ ผมกำลังจะไปแจ้งตำรวจแล้วเลยครับโอเคไปแจ้งเลยไปแจ้งเลยเดินไปดีกว่า คุณตำรวจครับคุณตำรวจคุณตำรวจ คะมีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะก็ผู้หญิงคนนั้นนะครับที่นู่นนะครับตรงนู่นนะครับที่ขายขนมจีบ น้ำที่ขายขนมเกี๊ยวขนมจีบอะครับเขาอะใส่น้ำยาบูดไปให้ลูกค้าด้วยนะครับลูกสาวผมเนี่ย ลูกเมื่อตะกี้อะครับลูกสาวผมไปไปซื้อใช่ไหมครับลูกสาวผมต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับ จริงเหรอคะดิฉันจะไปจัดการเดี๋ยวนี้เลยเลยค่ะ มาเลยครับคุณตำรวจได้ครับไปกันครับ นำทางมาครับ นู่นไง นางหนูผู้ชายกันนู่นแหละ พอตำรวจมาแล้ว นี่อะครับคุณตำรวจร้านที่นี่อะครับ เดี๋ยวลูกไปอยู่นู่นก่อนนะ นี่อะครับคุณตำรวจ ลูก ไปอยู่ที่มามาอยู่ตรงนี้กันก่อน เออพวกคุณคุยกันเสร็จหรือยังคะคุณป้าน่ะคุยกันเสร็จแล้วจ้าเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตำรวจมาได้ไงอ่ะเออเออคุณตำรวจมาได้ไงคะก็คุณนะคะใส่น้ำยาบุบไปด้วยนะคะดิฉันให้ดูวีดีโอนี้นะคะ เออฉัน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 จะจะจะฉันไม่ ฉันต้องจับคุณเข้ากลุ่มนะคะถ้าคุณหลอกลูกค้าต่อไปอ่ะลูกค้าจะฝืนต้องเป็นอะไรขึ้นไปนะคะ ดีนะคะ ที่ทั้งหมดคนนี้เขาเป็นพยานได้ใช่ครับใช่ค่ะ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 ใช่จ้ะใช่จ้ะป้าเป็นพยานได้คนแรกเลยแหละเพราะป้าเมื่อวานอ่ะป้า เอิ่มคุณนะคะเชิญ เชิญฟังจากป้าจากปากคุณป้าคนนี้เลยนะครับ ใช่ใช่เมื่อวานน่ะป้าซื้อขนมจีบขนมเกี๊ยวเนี่ยไปหลานป้ากินแล้วหลานป้าบอกว่าน่าจะเป็นเพราะขนมจีบขนมเกี๊ยวนี่นอนเลยนี่แน่นอนเลยที่ทำให้ลูกที่ทำให้หลานสาวป้าต้องเข้าโรงพยาบาลตอนนี้ อาการอ่ะดีขึ้นแล้วแหละ เห็นไหมคะฉันต้องจับคุณเข้ากลุ่มนะคะมาฉันกลับแล้วเลยค่ะคุณตำรวจอย่าจับฉันเข้ากลุ่มเลยนะคะคุณตำรวจ ฉันกราบคุณแล้วนะคะคุณอย่าจับฉันเข้า คุณอย่าจับฉันอะ เข้าคุกเลยนะคะกลับแล้วนะคะไม่ได้หรอกเพราะคุณอะหลอกลูกค้าอย่างนี้ลูกค้าเขาขาดทุนมากเลยนะคุณรู้ไหมเหอะฉันจะจับคุณเข้ากลุ่มแล้วแหละ จ้า เอารถมา เออเออเออรถไม่ได้เอามาครับอ่าโอเคโอเคฉันอุ้มไปก็ได้ผมอุ้มไปให้ครับจ้าครับว่าไง ฝากลูกสาวผมหน่อยนะครับได้ได้ได้ลูกไปอยู่กับจ่าเขาสิครับ ได้ค่ะ เขายืนเกะกะอยู่ตรงนี้เนี่ย ไปเลยครับอย่านะครับอย่าโอ้ย มาเลยครับคุณผู้หญิง เฮ้ยคุณคุณจะจับฉันไปไหนก็เข้าคุกนี่ครับไม่ขอหลอกลวงอย่างเงี้ย เออไปกันครับ ไปดูกันดีกว่าหน้าตาคนร้าย อยู่ยังไงกัน ลูกมานั่งก่อนนะ ก็จบไปเลยนะคะกับละครสั้นเรื่อง ยังไม่จบนะไปลูกเรากลับกันดีกว่าให้ตำรวจเขาทำการกันเอง ค่ะพ่อ แม่ค้าคนนี้เขาไม่ได้การแล้วอะดูสิลูก แม่ค้าคนนี้ทำให้ลูกต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะพ่อเตือนแล้วนะลูกไม่ฟังเลย ก็หนูไม่รู้อะค่ะพ่ออ่ะไม่เป็นไรถือว่าลูกไม่รู้ละกันก็เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันไหมเอ่ยสำหรับละครสั้นเรื่อง ขนมจีบน้ำยาบูดนะคะ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครไม่อยากพลาดชมก็อย่าลืมติดตามกดกระดิ่งแล้วก็ติดตามทั้งหมดด้วยนะคะ บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะคะ บ๊ายบาย